เจนนี่ รัชนกออกมาโพสต์ชี้แจงแล้วค่ะ หลังเจ้าตัวถูกขุดคลิปที่เคยไลฟ์ขายทองคู่กับใบหนาด ยืนยันไม่เคยขายทองให้คนนี้ค่ะ เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียลเลยทีเดียวค่ะสำหรับเรื่องราวของวงการแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์ ซึ่งต้องบอกเลยว่าในตอนนี้ค่ะ มีประเด็นของแม่ค้าออนไลน์คนหนึ่งค่ะ ในชื่อว่าใบหนาด ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงมากๆในตอนนี้กับประเด็นที่ว่าหลอกขายทองราคาถูกให้ลูกค้าและโกงทองลูกค้านั่นเองค่ะ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียหายที่เดินทางมายื่นเรื่องร้องเรียนที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกว่า 500 รายเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานั่นเองค่ะ และเมื่อสืบไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะทราบว่าแม่ค้าคนดังกล่าวค่ะ มักมีพฤติกรรมเชิญดาราหรือว่าเชิญคนดังมีชื่อเสียงค่ะ มาร่วมงานวันเกิดตัวเอง และยังได้มีการจดทะเบียนบริษัทห้างทองค่ะ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้ตัวเองอีกด้วย ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่ามีผู้เสียหายจำนวนมากที่เดินทางไปยื่นเรื่องร้องเรียนเจ้าตัวนั่นเองค่ะ และล่าสุดค่ะ ชาวเน็ตเนี่ยก็ได้มีการขุดคลิปที่มีนักร้องชื่อดังอย่างเจนนี่ รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ ที่เธอเนี่ยเคยร่วมงานไลฟ์ขายทองกับใบหนาด และก็มีภาพที่เจ้าตัวเคยไปร้องเพลงในงานวันเกิดของใบหนาดอีกด้วยจนถูกพูดถึงในเวลาต่อมา และล่าสุดค่ะ หลังจากที่เป็นประเด็นดังกล่าวขึ้นมาค่ะ ด้านสาวเจนนี่เอง หลังจากที่ทราบข่าวก็ได้มีการออกมาชี้แจงโดยทันทีผ่าน Facebook ส่วนตัวค่ะ โดยสาวเจนนี่เนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความบอกไว้ว่า 1. ไม่เคยเป็นไลฟ์ขายทองให้คุณใบหนาดนะคะ ภาพที่ทุกคนเห็นเป็นภาพหลายปีมาแล้ว และไปไลฟ์ให้ร้านทองเจออน ซึ่งเป็นเจ้านายเก่าของคุณใบหนาดค่ะ เจออนเป็นคนจ้างไม่ใช่คุณใบหนาด 2. ไปร้องเพลงงานวันเกิดคุณใบหนาดจริงในวันที่ 14 กันยายน 2567 ร้องเสร็จกลับเลย ซึ่งผู้จัดการเป็นคนรับงานร้องเพลงอย่างเดียวไม่ได้มีการมอบทองใดๆทั้งสิ้น 3. เมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมา คุณใบหนาดโทรมาขอสายจะคุยกับเจนนี่ ผู้จัดการก็ไม่ให้คุย 4. หากทางคุณใบหนาดนำรูปโปสเตอร์คอนเสิร์ตหรือคลิปเก่าของเจนนี่ไปแอบอ้างในการขายของกับผู้เสียหายจริงจะแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ สาวเจนนี่ยังได้มีการโพสต์แชทข้อความที่มีการพูดคุยกับทางคุณใบหนาด เพื่อเป็นหลักฐานแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนั่นเองค่ะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกไว้แบบนี้ค่ะว่า คุณใบหนาดทักมาแบบนี้ค่ะ เจนนี่ขออนุญาตนำมาโพสต์นะคะ เพื่อแสดงหลักฐานและความบริสุทธิ์ใจว่าเจนนี่ไม่เกี่ยวข้องค่ะ และนอกจากนี้ค่ะเจนนี่ยังได้มีการชี้แจงใต้โพสต์ดังกล่าวเพิ่มเติมว่า ข้อความที่ยกเลิกไปคือพิมพ์ผิดนะคะ จะพิมพ์ว่ามอบทองเลยกดยกเลิกนั่นเองค่ะ นอกจากที่สาวเจนนี่เธอจะออกมาโพสต์ชี้แจงแล้วเธอได้มีการแนบหลักฐานเป็นแชทข้อความอีกด้วย ซึ่งก็ได้ชี้แจงในเรื่องของทองที่หลายคนสงสัยในคลิปดังกล่าวที่ถูกขุดขึ้นมาค่ะ เจ้าตัวก็เผยว่าทองในคลิปนั้นคือทองของเจ๊ออนไม่ใช่ทองของใบหนาดที่กำลังเป็นประเด็นในตอนนี้นั่นเอง พร้อมที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองว่าไม่เกี่ยวข้องกับใบหนาดอย่างแน่นอนค่ะ เอาเป็นว่าถ้าสาวเจนนี่ออกมาเคลื่อนไหวอะไรหรือว่ามีอะไรออกมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ